สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนก็มีไม้สวยๆ ไม้มีชื่อทุกต้นเลยนะจ๊ะ แล้วสวยทุกต้นแข็งแรงทุกต้น ใครสั่งไปไปอัพกระถางได้เลยนะจ๊ะ จากกระถางสี่เป็นกระถางห้ากระถางหกได้เลยจ้ะ เพราะว่าต้นใหญ่รากทะลุกระถางหมดแล้วนะจ๊ะ ในราคา หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะเป็นไม้มีชื่อทุกต้นเลยนะจ๊ะไม้สวยๆไม้เก่าไม้เทพหน้าดังๆทุกต้นเลยจ้ะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่ เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้านะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยเนาะเพิ่มได้เลยจ้ะ เพราะว่าถ้ามีไลน์เราก็จะได้คุยกันได้เนาะเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาจ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะทางสวนของเราจะจัดหาไว้ให้นะจ๊ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็ต้องบอกค่าจัดส่งกันเนาะบอกกันทุกคลิปจ้ะกลัวลูกค้าจะลืมเนาะแบบเมาเมาเลยจ้ะจะสั่งกี่ต้นก็ได้เนาะ เคยเห็นลูกค้าโทรมาหาบาสคนมือบอนเนาะถามว่ามีจำนวนจำกัดไหมในราคาส่งนี้จะสั่งได้แค่กี่ต้น ไม่มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสั่งได้เลยจ้ะทุกต้นเราเหมาหมดนะจ๊ะเพราะว่าเราไม่ได้บวกเพิ่มจ้ะไม่บวกเพิ่มเลยนะจ๊ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็ฝากเหมือนเดิมจะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะจะได้เป็นการแจ้งเตือนทางลูกค้าเนาะดูก่อนสั่งก่อนจ้ะจะได้ต้นที่ใช่และก็ต้นที่ชอบนะจ๊ะเรามาเจอบอนสีสวยๆต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ เปิดมาหน้าแดงๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเป็นบอนกาบบอนแข้งเนาะ มะนีเมฆรานะจ๊ะมะนีเมฆราจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเป็นบอนด่างนะจ๊ะบอนด่าง สวยๆอย่างนี้เลย มะนีเมฆรานะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะบอนกาบบอนแข้งนะจ๊ะต้นที่หนึ่งจ้า ต้นที่สองยังอยู่กับมณีเมฆรานะจ๊ะ อี พี นี้จะมีหลายต้นหน่อยเนาะเพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วเนาะเริ่มโตมากแล้วจ้ะต้องเอาออกมาจ้ะมณีเมฆรานะจ๊ะต้นที่สองจ้า ต้นที่สามนะจ๊ะอยู่กับมณีเมฆรานะจ๊ะโหต้นนี้ใบก็สวยมากเลยเนาะใบสวยจ้ะ รู้สึกใบเขาแปลกๆเนาะ ใบแปลกๆแล้วมีแข้งทุกต้นนะจ๊ะถ้าใครชอบบอนกาบบอนแข้งต้องมณีเมฆรานะจ๊ะ กระถางที่สามนะจ๊ะ กระถางที่สี่โอ้โหกระถางนี้สวยมากจ้ะสวยมากดูทรงใบเขาเนาะดูทรงใบแต่กล้องบอกให้เอาลงตามหน่อย เพราะเขาใหญ่เนาะใหญ่มากจ้ะกระถางที่สี่นะจ๊ะมณีเมฆราจ้ะโอ้โหสวยจัดเลยดูทรงใบเขาเนาะสวยมากๆเลยนะจ๊ะกระถางที่สี่นะจ๊ะ กระถางที่ห้าจ้ะโอ้โห สวยจริงและใบดกเนาะใบดกมากจ้ะ กระถางนี้ใบดกจริงๆนะจ๊ะกระถางที่ห้าจ้ะมณีเมขรานะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะมีแข้งทุกต้นนะจ๊ะทุกใบทุกกาบเลยเนาะไม่มีหลุดเลยจ้ะ มณีเมขราจ้า อันนี้กระถางที่หกจ้ะโอ้โหกระถางนี้ใหญ่จ้ะใหญ่จริงๆเลยเนาะใหญ่จริงๆนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่หกนะจ๊ะมณีเมขราจ้ะมณีเมขราใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่หกจ้า กระถางที่เจ็ดยังอยู่กับมณีเมขราอยู่นะจ๊ะมณีเมขรากระถางที่เจ็ดจ้ะ โอ้ความใหญ่ไม่ยอมแพ้กันเลยเนาะใหญ่ทุกกระถางจ้ะใหญ่ทุกกระถางไปอัพกระถางกันได้เลยเนาะ กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่แปดโอ้โห จะใหญ่ไปไหนแล้วแม่คุณเอ้ยใหญ่จริงๆเนาะกระถางที่แปดนะจ๊ะ สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ มณีเมขรานะจ๊ะมณีเมขราจ้ะ โอ้เสียงนกก็ให้จ๊อกแจ๊กมาเนาะบ้านแม่คนมือบอนนกเยอะจ้ะนกเยอะจริงๆนกกระจอก นกพิราบมากมายเลยจ้ะ กระถางที่เก้านะจ๊ะจะแปลกใจว่าเสียงอะไรจ๊บแจ๊บจ๊บแจ๊บนกทั้งนั้นเลยจ้ะ กระถางที่เก้านะจ๊ะยังอยู่กับมณีเมขราอยู่เนาะมณีเมขราจ้ะ กระถางที่เก้านะจ๊ะ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเลยจ้ะต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะใหญ่ๆสูงๆสวยๆจ้ะ กระถางที่เก้านะจ๊ะ โอ้ยกระถางที่สิบกระถางนี้ทรงพุ่มทรงกอมากเลยเนาะนี่เลยดูหลอดใหม่ของเขาเนาะออกมานี่เห็นไหมจ๊ะ หลอดยังใหญ่เลยเห็นไหมจ๊ะนี่หลอดเบ้อเร่อเลย กระถางที่สิบนะจ๊ะโอ้ใหญ่ๆสวยๆดูก่อนสั่งก่อนเลยนะจ๊ะมณีเมขราจ้ะกระถางที่สิบเนาะ กระถางที่สิบเอ็ดเป็นมณีเมขรากระถางสุดท้ายนะจ๊ะกระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะแดงทุก แดงยันก้านเนาะแดงสวยแล้วก็เปิดด่างมาสวยๆเลยนะจ๊ะดูใต้ใบนี่จะมองเห็นเลยเนาะมณีเมขรากระถางที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สิบสองนะจ๊ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะออกชมพูสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นบอนด่างนะจ๊ะบอนด่างจ้ะ เขามีชื่อว่าฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักจ้ะกระถางที่สิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สิบสามจ้ะ ฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักกระถางที่สิบสามจ้ะ เปิดหน้าสวยๆมาอย่างนี้เลยเนาะเปิดหน้าสวยๆมาเลยจ้ะ ฤดูรักนะจ๊ะโอ้โหหน้าเขาสวยมากเลยออกมาชมพูสวยแล้วเริ่มเปิดด่างเลยเนาะเริ่มเปิดด่างเลยนะจ๊ะแล้วใหญ่มากเลยเนาะฤดูรักกระถางที่สิบสามนะจ๊ะ กระถางที่สิบสี่จ้ะจะดูช้าหน่อยเนาะ ที่ทำไมขัดขัดหายหายเพราะว่าแม่คนมือบอนทำคนเดียวเนาะ กระถางที่สิบสี่จ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่สวยมากสวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆฤดูรักนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สิบห้าโอ้โหใหญ่จริงๆตากล้องบอกเอาลงต่ำหน่อยจ้ะไปจะไปชน ตากล้องเลยนะจ๊ะกระถางที่สิบห้าจ้ะโอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักจ้ะโอ้โหตายแล้วสวยมากเลยเนาะดูใบนี้เนาะสวยจริงๆนะจ๊ะเปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะฤดูรักจ้ะกระถางที่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สิบหกไม่ยอมแพ้กันเลยเนาะความสวยไม่ยอมแพ้กันเลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะเปิดหน้ามาสวยมากเลยนะจ๊ะฤดูรักนะจ๊ะกระถางที่สิบหกนะจ๊ะให้ดู อ้อมๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบหกจ้ะฤดูรักจ้ะ กระถางที่สิบเจ็ดแม่คนมือบอนให้ทายสิว่าเขาชื่ออะไรเออว่าเขาชื่ออะไร ให้ทายกันเนาะ กระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ เขามีชื่อว่าฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักเขาแผลงออกมาได้สวยไหมจ๊ะ ด่างอย่างนี้เลยเนาะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะฤดูรักนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่สิบเจ็ดจ้ะ กระถางที่สิบแปดก็ยังอยู่กับฤดูรักอยู่เนาะยังอยู่กับฤดูรักอยู่จ้ะนี่แผงได้สวยมากจ้ะเป็นบอนทำเป็นบอนด่างเลยเนาะเหมือนกับคล้ายๆกับอะไรเนาะเรนูนครนะจ๊ะแต่ไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้คือฤดูรักจ้ะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สิบเก้าจ้ะแหม ชายชนนะจ๊ะชายชนกระถางนี้เขาเป็นชายชนนะจ๊ะแต่เขียวไม่มาเลยจ้ะไม่รู้มังอะไรมาแต่แดงเนาะ แต่เขามีชื่อนะจ๊ะเขามีชื่อว่าสิริพรนะจ๊ะสิริพรนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะแดงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางนี้สวยมากใบเยอะมากเลยนะจ๊ะสิริพรจ้ะกระถางที่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะนี่สิริพรนะจ๊ะไม่ใช่สิริพรอำไพพงษ์นะจ๊ะ สิริพรบอนสีจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่โอ้โห ออกแดงชมพูสวยมากเลยเนาะแล้วใหม่ก็ทำท่าจะมีเขียวมานี่ไม่ไม่ยังมาไม่ให้เห็นเลยเนาะยังไม่ให้เห็นเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบนะจ๊ะสิริพรจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะโอ้โห จะใหญ่ไปไหนแม่คุณเอ้ยจะสวยไปไหนเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งสวยเลยนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะเดี๋ยวแม่คนมือบอนดูโฉนดก่อนว่าเขาชื่ออะไร มณีนาคีนะจ๊ะมณีนาคีจ้ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจ้ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ กระถางที่ยี่สิบสองยังอยู่กับมณีนาคีอยู่นะจ๊ะยังอยู่กับมณีนาคีสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ดูรากเนาะรากออกมานอกกระถางแล้ว รากยาวทุกต้นเลยจ้ะเอาไปอัพกระถางกันได้เลยนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสามจ้ะมณีนาคีนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะเมื่อกี้ยี่สิบสองเนาะแม่คนบอนขอโทษนะจ๊ะนี่กระถางที่ยี่สิบสามอันนี้นะจ๊ะนี่ยี่สิบสามจ้ะ ดูรากเนาะทุกต้นเลยนะจ๊ะรากออกมายาวทุกต้นเลยสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ โอ้ยอธิบายไม่ถูกเนาะนี่นี่นี่ใบใหม่ที่เพิ่งกางออกมาเนาะเพิ่งกางออกมาออกหน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ มณีนาคีกระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะโอ้โห สวยมากเลยสวยมากให้ดูใบนี้นะจ๊ะดูความสวยของเขาเนาะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ สวยจริงๆเนาะสวยจริงๆนี่ให้ดูใบเต็มๆดูกันเต็มๆตาไปเลยเนาะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะมณีนาคีจ้ะ กระถางที่ยี่สิบห้าโอ้โหสวยมากใหญ่มากนี่ตากล้องบอกเอาลงหน่อยลงหน่อยเนี่ยดูรากเนาะให้ดูรากเลยจ้ะทุกกระถางเนาะแล้วรากของเราจะไม่ดำเลยเนาะเห็นไหมจ๊ะจะไม่มีดำไม่มีเน่าเลยจ้ะเพราะเราทำเลี้ยงเขาอย่างดีเนาะ ดูฟังเสียงนกเนาะน่ะนกบนหลังคาบ้านแม่คนมือบอนนะจ๊ะเสียงยังดังเนาะจะเข้าใจผิดว่าเสียงอะไรนะจ๊ะ ให้ดูความสวยของ บอนสีกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไปทะเลาะกับนกก่อนนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะมณีนาคีจ้ะ กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะแม่คนมือบอนไปทะเลาะกับนกมาแล้วจ้ะ มณีนาคีนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆจ้ะแล้วกระถางนี้ให้ลูกแล้วนะจ๊ะให้ลูกแล้วหนึ่งต้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแม่คนมือบอนไม่แยกออกนะจ๊ะให้ลูกค้าไปเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะมณีนาคีจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดโอ้โหสวยจริงๆแม่คุณเอ้ยทำไมสวยได้ขนาดนี้เนาะ มองแล้วสบายตานะจ๊ะสบายตา ใจนี้ละลายเลยเนาะในความสวยของเขา กระถางที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะมณีนาคีจ้ะ กระถางที่ยี่สิบแปดโอ้โห สวยจริงๆจ้ะกระถางที่ยี่สิบแปดอันนี้จะเป็นใบเก่าเนาะแม่คนมือบอนขออนุญาตเอาออกก่อนนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบแปดจ้ะมณีนาคีนะจ๊ะให้ดูความสวยของเขาเนาะแล้วหลอดใหม่กำลังมาจะโผล่แล้วเนาะ กระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะมณีนาคีจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะนี่ยังอยู่กับมณีนาคีนะจ๊ะถึงจะเล็กหน่อยแต่ความสวยไม่ได้แพ้กันเลยเนาะความสวยไม่ได้แพ้กันเลยจ้ะมณีนาคีนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่สามสิบจ้ะ อี พี ที่แล้วไม่พอนะจ๊ะเอาออกมาไม่พอนี่ อี พี นี้เอาออกมาเพิ่มนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเขามีชื่อว่าอภิมหาเศรษฐีนะจ๊ะ อภิมหาเศรษฐีจ้ะสวยๆเดี๋ยวไม่ใช่อภิมหึมามหาเศรษฐีโอ้โหชื่อยาวเป็นกิโลเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบนะจ๊ะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ขอคั่นเวลาความสุขสักครู่ครับ มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ วันนี้มีตู้อบบอนสี สี่ ขนาดมาจัดจำหน่ายครับ ขนาดที่หนึ่งครับ กว้างเมตรห้าสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ขนาดที่สองกว้างเมตรเจ็ดสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ขนาดที่สามกว้างสองเมตรครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และขนาดที่สี่ครับ กว้างสามเมตร ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมของแถมมากมายครับ ผ้าใบ ผ้าใบรองน้ำ พร้อมคลิปวิดีโอวิธีการประกอบตู้ ใครสนใจทักไลน์มาเลยครับ
กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะยังอยู่กับอภิมหมามหาเศรษฐีนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเปิดหน้าสวยๆแล้วเหมือนกระถางนี้จะมีสองต้นนะจ๊ะมีสองต้นจ้ะอยู่ข้างๆกันจะเป็นลูกเขาหรือเปล่าไม่รู้เนาะเขาแตกออกมานะจ๊ะกระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ อภิมหมามหาเศรษฐีจ้ะ กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะยังอยู่กับอภิมหึมามหาเศรษฐีนะจ๊ะ สามสิบสองจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวดงดูใบเขาเนาะเงาวับเลยเนาะเงาจริงๆเลยเป็นเงาใส สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสามจ้ะอภิมหึมามหาเศรษฐีนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆเลยจ้ะนี่ให้ดูดูใบที่เพิ่งกางมาสดๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆเลยจ้ะอภิมหึมามหาเศรษฐีนะจ๊ะโอ้ก็จะพูดชื่อจบนี่ทำอะไรได้เยอะเลยเนาะ กระถางที่สามสิบสี่จ้ะ สวยๆเลยนี่ดูดูใบนี้เนาะนี่ ใบยังใหญ่เลยจ้ะใบยังใหญ่อย่างเงี้ยเลยเนาะนี่หลอดใหม่กำลังจะกลางนะจ๊ะ พอลูกค้าสั่งนี่ครบวันส่งก็กลางหมดพอดีเนาะกระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะอภิมหึมามหาเศรษฐีจ้ะกระถางที่สามสิบห้านะจ๊ะ ยังอยู่กับอภิมหึมามหาเศรษฐีอยู่นะจ๊ะกระถางที่สามสิบห้าจ้ะบอนอภิมหึมานี่เขาเป็นบอนทรงไม่สูงนะจ๊ะเป็นบอนทรงพุ่มทรงกอจ้ะคล้ายๆกับไอ้มณีมณีอะไรวะมณีนาคีเนาะจะเป็นทรงพุ่มทรงกอจ้ะ กระถางที่สามสิบหกอภิมหึมามหาเศรษฐีนะจ๊ะ กระถางสุดท้ายของเขาเลยเนาะนี่อภิมหึมามหาเศรษฐีโอ้ยใครก็สั่งตันชื่อเนาะสวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆกระถางที่สามสิบหกนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะโอ้ยหน้าสวยมากจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะเขามีชื่อว่า บัวกันหานะจ๊ะเดี๋ยวดูโฉนดก่อนเนาะใช่ไหมเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกบ้านคนมือบอนดุเอาอีก บัวกันหาจ้ะบัวกันหากระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะ บ้านคนบอนว่าแม่เนี่ยพูดไปเรื่อยเนี่ยว่าอย่างเงี้ยเนาะกระถางที่สามสิบเจ็ดบัวกันหาจ้ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะ กระถางที่สามสิบแปดยังอยู่กับบัวกันหาอยู่นะจ๊ะบัวกันหาจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลย หน้าชมพูชมพูนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เนาะกระถางที่สามสิบแปดจ้ะบัวกันหานะจ๊ะหน้าสวยๆเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบเก้าจ้ะยังอยู่กับบัวกันหาอยู่เนาะยังอยู่กับบัวกันหาหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆเลยจ้ะบัวกันหานะจ๊ะ นี่ให้ดูความสวยเนาะกระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบจ้ะสี่สิบ บัวกันหาหน้าสวยๆด่างๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ด่างๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบจ้ะสวยมากสวยจริงๆจ้ะ สมกับชื่อว่าบัวกันหาเนาะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้ะกระถางที่สี่สิบเอ็ด ยังอยู่กับบัวกันหาอยู่เนาะยังอยู่กับบัวกันหาหน้าสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะให้ดูความสวยของเขาเนาะนี่เปิดหน้าด่างออกมาอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ จะช้านิดนึงนะจ๊ะเพราะแม่คนมือบอนคนเดียวเนาะกับตากล้องหลานชายจะทำกันสองคน กระถางที่สี่สิบสองนะจ๊ะ บาสคนมือบอนเขาก็ทำงานเนาะเวลาทำงานแม่คนมือบอนอยู่บ้านกับหลานหลานปิดเทอมจ้ะก็เลยมาถ่ายคลิปกันเนาะกระถางที่สี่สิบสองนะจ๊ะบัวกันหานะจ๊ะหน้าชมพูชมพูอย่างนี้เลยจ้ะเปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะไม่แพงเลยนะจ๊ะไม่แพงจ้ะ กระถางที่สี่สิบสามจ้ะกระถางที่สี่สิบสามเนาะ ไนจีเรียนะจ๊ะ อี พี นี้เหมือนจะมีต้นเดียวนะจ๊ะมีต้นเดียวจ้ะไนจีเรียหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ เขาจะด่างขาวด่างม่วงนะจ๊ะนี่เปิดด่างขาวและด่างม่วงออกมา อยู่ใบนี้เนาะนี่ใบนี้จะมีด่างม่วงออกมาตรง มุมใบนี้หน่อยนึงนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สี่สาม สี่สิบสามนะจ๊ะแม่คนมือบอนพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ กระถางที่สี่สิบสามจ้ะ จะพูดเป็นสามสิบสี่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะ หน้าสวยๆอย่างนี้เลยทรงใบสวยๆบอนกาบบอนแข้งนะจ๊ะ เขามีชื่อว่าราศีสิงห์นะจ๊ะราศีสิงห์จ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบห้ายังอยู่กับราศีสิงห์อยู่นะจ๊ะราศีสิงห์จ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่สี่สิบห้าจ้ะ ใครราศีสิงห์เก็บไว้นะจ๊ะเก็บเอาไว้เนาะ กระถางที่สี่สิบหกจ้ะ สี่สิบหกนะจ๊ะ อยู่กับราศีสิงห์นะจ๊ะให้ดูความด่างของมันเนาะนี่แข้งยังด่างเนาะเดี๋ยวใบเขาก็จะด่างนะจ๊ะ เดี๋ยวใบเขาก็จะมาเนาะกระถางที่สี่สิบหกจ้ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะยังอยู่กับราศีสิงห์อยู่เนาะโอ้โหสวยจริงๆเนาะนี่ให้ดูให้ดูแข้งของเขาเนาะด่างยังสวยจ้ะเดี๋ยวให้ดูเหอะเดี๋ยวใบมา ด่างมากด่างสวยนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะราศีสิงห์จ้ะ กระถางที่สี่สิบแปดจ้ะยังอยู่กับราศีสิงห์อยู่นะจ๊ะกระถางที่สี่สิบแปดจ้ะโอ้โหสวยจริงๆแม่คุณเอ้ยสวยมากมายเลยเนาะราศีสิงห์จ้ะกระถางที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเก้าจ้ะนี่ยังอยู่กับราศีสิงห์อยู่นะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ อี พี นี้เอามาออกมาหลายต้นนะจ๊ะพอเขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะเริ่มใหญ่แล้วจ้ะราศีสิงห์นะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบจ้ะ ราศีสิงห์นะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยเปิดหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ราศีสิงห์จ้ะกระถางที่ห้าสิบนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบเอ็ดจ้ะ ใครเห็นใครก็ต้องเดาออกเนาะว่าเขาชื่ออะไรเนาะ เป็นบอน rare item บอนในตำนานเลยเนาะต้นนี้เป็นบอนในตำนานเลยนะจ๊ะ ที่ทุกคนเคยสรรหากันต้นเป็นหมื่นเป็นแสนนะจ๊ะแต่ต้นตอนนี้อยู่แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเกาะเกร็ดจ้ะเกาะเกร็ดมีต้นเดียวเนาะมีกระถางเดียวเนาะ อี พี นี้ เอาด่างสวยๆออกมาให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะเกาะเกร็ดจ้ะถ้าใครยังไม่มีต้องเก็บเนาะถ้าใครนิยมชมชอบบอนสีต้องมีจ้ะต้องมีเกาะเกร็ดสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบจ้ะ กระถางที่ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะห้าสิบเอ็ดจ้ะ เดี๋ยวแม่คนมือบอนหาช้อนก่อนเนาะห้าสิบเอ็ดอยู่นี่จ้ะโอ้อันนี้ห้าสิบเอ็ดหาไม่เจอห้าสิบเอ็ดโอ้ห้าสิบเอ็ดคือเกาะเกร็ดอันนี้ห้าสิบสองจ้ะโอ้ เมาแดดจ้ะ รัตนรุ่งเรืองนะจ๊ะรุ่งเรืองหน้าแดงเนาะหน้าแดงสวยๆอย่างนี้เลยเนาะหายากนะจ๊ะรัตนรุ่งเรืองหน้าแบบนี้เนาะหายากจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบสองนะจ๊ะรัตนรุ่งเรืองหน้าแดงนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบสามจ้ะเมื่อกี้ราศีสิงห์ไปแล้วเนาะอันนี้ราศีตุลนะจ๊ะราศีตุล อี พี นี้มีแค่สองกระถางนะจ๊ะ ราศีตุลสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแข้งด่างมาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะลามมาถึงใบจ้ะกระถางที่ห้าสิบสามเนาะราศีตุลจ้ะ กระถางที่ห้าสิบสี่ราศีตุลอีกหนึ่งกระถางเนาะกระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะ กระถางนี้จะใหญ่หน่อยเนาะจะใหญ่หน่อยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะราศีตุลจ้ะกระถางที่ห้าสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะ เขามีชื่อว่า เดี๋ยวนึกก่อนจ้ะ เขามีชื่อว่าเดี๋ยวแม่คนมือบอนหาโฉนดก่อนเนาะโฉนดอยู่ไหน มณีสัตบันเออนึกได้แล้วไม่ต้องหาแล้วโฉนดจ้ะมณีสัตบันจ้ะกระถางที่ห้าสิบห้านะจ๊ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะเปิดม่วงออกมาแล้วจ้ะเปิดม่วงเปิดด่างมาแล้วเนาะกระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะมณีสัตบันจ้ะ กระถางที่ห้าสิบหกนะจ๊ะยังอยู่กับมณีสัตบันอยู่เนาะ กระถางที่ห้าสิบหกจ้ะโอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยให้ดูหน้าอย่างนี้เลยนะจ๊ะหน้าสวยๆเลยจ้ะกระถางที่ห้าสิบหกนะจ๊ะมณีสัตบันนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดจ้ะโอ้ยมณีสัตบันจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ให้ดูหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่สวยมากจ้ะออกม่วงอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่ห้าสิบเจ็ดนะจ๊ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะกระถางที่ห้าสิบเจ็ดจ้ะ มณีสัตบันจ้ะ กระถางที่ห้าสิบแปดจ้ะโอ้โห สวยงามพระรามแปดจ้ะว่าจะไม่พูดก็ต้องพูดเนาะ ว่าเขาสวยจริงๆสวยจริงๆจ้ะถึงจะเล็กหน่อยแต่ความสวยเขาไม่เล็กเลยนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบแปดจ้ะ มณีสัตบันนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเลยจ้ะไม่แพงเนาะไม่แพงราคานี้ไม่แพงจ้ะ กระถางที่ห้าสิบเก้านะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบเก้า ยังอยู่กับมณีสัตบันอยู่เนาะนี่เปิดหน้าสวยๆมาดูหลอดใหม่นี่เนาะ กำลังจะกลางหมดเลยเนาะโอ้สวยมากมณีสัตบันเป็นกระถางสุดท้ายของเขาเนาะ กระถางสุดท้ายของมณีสัตบันจ้ะกระถางที่ห้าสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่หกสิบเป็นกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะ ศิราหุ้มทองนะจ๊ะให้ดูเนาะทองมาทั้งใบเลยแม่คุณเอ้ยกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นศิลาหุ้มทองเนาะ ทองมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้เนาะมีหกสิบต้นจ้ะสวยมากศิราหุ้มทองจ้ะ จ้ะนี่ก็ทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะ มีหกสิบต้นจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นไม้สวยๆหน้าสวยๆทุกต้นเลยนะจ๊ะไม้ แบบถ้าไหนต้นใหญ่มากลูกค้าเอาไปไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะเปลี่ยนกระถางได้เลยจ้ะเพราะใหญ่มากเลยนะเนาะเพราะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะทางสวนของเรากำ กำลังจะจัดหาให้ลูกค้าเพิ่มเติมเลยนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจ้ะ วันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า